กับสวัสดีค่ะพ่อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสานมื่อนี้ป้าบนคนอีสานได้มาติดตามเรื่องราวความฝันของนาแปะค่ะนาแปะเพิ่นฝันว่าไปเก็บเห็ดค่ะ หลงกันกับหมู่เนาะค่ะย่างขามทุ่งหน้ามาค่ะ ก็เห็นผู้เฒ่าอยู่เถียงหน่อยหรือว่าเถียงหน้าเนาะค่ะ เห็นปีงจับนาแปะค่ะ เอาออกยากค่ะ จนได้ซอยกันเอาออกเนาะค่ะ เรื่องราวความฝันของนาแปะเพิ่นจะให้แนวทางตัวเด็กแนวไรค่ะกลับไปฟังเบิ่งเอาน้ำกันเนาะค่ะ กับความฝันของนาแปะค่ะ
กราบสวัสดีค่ะป้าแปะค่ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะน้าแปะ
ค่ะกราบสวัสดีค่ะนาแปะค่ะ
ค่ะมื้อนี้ก็เดินทางมาติดตามตัวเลขความฝันของป้าแปะเนาะค่ะ เพิ่นว่าเพิ่นฝันค่ะท่านผู้ชมเรื่องราวสิเป็นจั่งใดป้าแปะเพิ่นสิมีตัวเลขตัวใดมาฝากท่านผู้ชมก็ให้ป้าแปะเพิ่นเว้าสู่ฟังเนาะค่ะฝันว่าจั่งใดคะป้าแปะ
โอ้ยฝันว่าไปเก็บเห็ด ไปเก็บผู้เห็ดเทิงผู้พุ่นแหน่
ค่ะ
อืมย่างไปย่างไปบ้านฝนก็ตกลิ้น เอิ้นหากันจังไหนก็บ่เห็น
อืม
อืมหมู่ก็บ่ฮู้ยินที่เทิงผู้เนาะ
ค่ะ
อืม เอิ้นหากันจังไหนก็บ่เห็น ก็เลยเอ็นพ่อทงหน้า
ค่ะ
อุ้ยเมื่อยเบิดตกใจนำอืม
ย่านบ่พอหมู่
เออ
หลงกัน
นา
หลงกันที่
นาแปะจักทางกลับบ่วันนี้
บ่จักแล้วไผสิหูจักทางมาห้อง
ค่ะ
ป่ามันก็ป่าอันเดียวกันเบิดแนมไปน่ะ
ไปเก็บเทิงภูบ่ค่ะ
เทิงผู้พู้น
โอ้
อืม
ค่ะ
บ้านก็พอดีมาพ้อทุ่งนาว่าคือสิมีเรือนคนอยู่ดอกคิดว่า
ค่ะ
อืมย่างลัดทุ่งแล้วค่ำมันก็หาหลายสิค่ำแน่ละเนาะ
อืมค่ะ
อืม น้ำก็บ่หลายย่างข้ามมานั่นเป็นงานนาอยู่สองงานสามงานนี่ล่ะน้ำก็บ่หลายก็ว่าย่างไว้อยู่ปิงจั่งใดจึงมากัด
ตัวใหญ่บ่น้าแป๊ะ
อุ้ยบ่เคยเห็นปิงบ่บ่ย้านอีก ของแท้ก็บ่เคยย้าน
อุ๊ยค่ะ ค่ะ
อืม
ของแท้แนวใดนาแปะ
ปิงอีหลีอีหลอมาจับเฮาเฮาก็บ่ย้าน
นาแปะบ่เคยย่านปิง
แต่ว่าใน
ฮึ
แต่ว่าในความฝันย้านบ่
ย้านแล้วมันใหญ่แรง
อุ๊ย ค่ะ
บ้านนี้มาพ้อยายผู้หนึ่งอยู่อยู่เถียงน้อย
ค่ะ
ยายรู้จักทางเมือบ้านบ่นี่ อั่นหลงหมู่อืมหลงป่าหลงหมู่มานี่
อืม ค่ะ
เลาก็บอกเส้นทางมาบัดนี้
ค่ะ
บ้านนี้เลาก็ท้วง ปิงอยู่ขาน่ะนางเพิ่นว่า ปิงกัด ดึงจั่งใดก็บ่ออก ดึงเท่าใดก็แฮ่งติด
ค่ะ
เหนียวตุ้ยตุ้ย
ในความฝันนั้นย้านแรง
นี่ ย้าน ผู้เฒ่า
ย่านย่านย้อนว่าดึงบ่ออกจังซี่บ่นะแปะ
เฮ้ยดึงบ่ออกเลย
ซ้ำไหนน่ะแปะปิง
อืมค่ะ
ฮ้วยยังว่าบ่เคยเห็นปิงใหญ่จักเทื่อ
เกี่ยวขาบ่คะ หรือเฮ็ดโอนโตน
ก้นโตน
อ๋อ
อืม
ค่ะ
มันเฮ็ดโอนโตนอยู่
กินเลือดบ่
มัน
เพิ่นว่าในความฝันนั้น ปลิงน่ะได้กินเลือดบ่
กิน อืม
ค่ะ
เฮ็ดจั่งใดน่ะ บัดนี้ป้าแป๊ะดึงออกอยู่บ่คะ
ผู้แม่ใหญ่นั่นซอยดึง
จั่งออก
จั่งออก อืม
อ๋อ ค่ะ
เลาซอยดึง ผู้หนึ่งจับทางนี้ ผู้หนึ่งจับทางนี้คันเราดึงทั้งปากมันทั้งอันนี้มันก็จูบไว้ อืม มันจูบไว้คนละฝั่งเนาะ
อ๋อ
มันสองปากเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องดึงคนละปากไว้
อื
มันจั่งออก
ม
อืม
ความฝันจั่งซี้ บัดตาตัวจริงแฮ่งสิเป็นตาย้านเนาะ คันเป็นคนย้านปลิงเนาะค่ะเนาะ
บัดนี้ในความฝันนั้นดึงออกแล้วมีเลือดติดออกมานำบ่ป้าแป๊ะ มี
เลือดออกอยู่
เลือดอยู่ขาก็ออก
ออก อืม
อืม
เลือดก็ออก
แดงจึ่งครึ่งเนาะ เนาะ เลือดเนาะ
อืม มันเป็นปากสองแถว อืม
ค่ะ
อืม สองแถวกัด
ค่ะ
อืม
คือจั่งปลิงนี่เพิ่นสิมี มีหัวสองหัวคือหัวอยู่ คันว่าบ้านเราก็สิเอิ้นหาง แต่ว่าปลิงนี่มันสิเป็นหัวอีกหัวหนึ่ง
เออเออเอออืม
ตัวหนึ่งเป็นตัว
มันจูบได้เบิดซุทาง
ค่ะ บัดนี้ดึงออกแล้ว ไปจั่งใดต่อคะป้าแป๊ะ
ดึงออกแล้ววานนี้แม่ใหญ่น่ะเลาก็อยู่ผู้เดียวได้อยู่เทิงภูได้อยู่เทิงป่าตีนภู
ค่ะ
แม่ใหญ่อยู่กับไผอยู่คุมื้อนี้อัน อันมาเอาดึงปิงซอยออกก็เลยถามข่าวแล้วนะ
ค่ะ
เลาว่าอยู่ผู้เดียว
เฒ่าแรงบ่คะ
เฒ่า อืมเฒ่าแรงอยู่
บัดนี้เพิ่นได้บอกทางเมือให้ป้าแป๊ะอยู่บ่
บอกบอก
ป้าแป๊ะก็กลับบ้านบ่คะ
เออ กลับบ้าน
ฮอดบ้านบ่
ฮอด
แสดง
มาฮอดรถติรถตัวพาไปจับ
อืม
ไปเก็บเห็ด
ค่ะ
อืม
รถไผป้าแป๊ะ
บ่รู้จักผู้ใดดอกว่าปาไปเก็บเห็ดก็ไปเลยในความฝัน
อ๋อ
อืมบ่รู้รถอีก
เห็นเลขทะเบียนบ่ รถน่ะ
รถทะเบียนขูออกเบิดแล้วมันรถห่างๆเลย
อ๋อ
ทะเบียนก็บ่มีอ๋อ
เออเออ
เป็นรถมอไซค์บ่คะ
ค่ะค่ะ
รถปิกอัพ
อ๋อ เป็นรถ
ไปหลายคนหั้นบ่รู้เขา เขาชวนก็ไปเลย
ค่ะ
อืม
แต่ว่ารถห่างแห้ง
ห้างบ่มีหยังป้ายก็บ่มีอิหยังก็บ่มี อืม
บัดนี้ถ้าให้ป้าแป๊ะตีตัวเลขจากความฝันนี่ ป้าแป๊ะสิตีตัวใดคะ
ปิงก็แปดแล้ว ผู้เฒ่าก็เก้ามือห้านิ้วหยุมออกก็
หยุมออกเนาะ
อืมเก้าแปดห้าที่อันคันบ่มักเด้
ค่ะ
ค่ะ
อืม
ผู้เฒ่าผู้เฒ่าก็
สามตัวอืมถ้า
จะแปะตีเป็นเก้าบ่
เก้า
ปลิงก็ตีเป็นแปด
เออ
มือก็เป็นห้า
เป็นห้า
เก้าแปดห้าเนาะค่ะ
อืม อืมผู้ใดมักสองตัวก็เอาแปดห้าซื้อปิงกับมือ
มีตัวใด
ค่ะ
ค่ะ
อืม
มีตัวใดเพิ่มเติมอีกบ่ป้าแป๊ะ นอกจากเก้าแปดห้านี่ ปลิงนี่จักตัว
ตัวเดียว
ตัวเดียวเนาะ
อืม
ขานี่ก็กัดข้างเดียว
ทางเดียว
ก็เอาเป็นว่าให้กันหนึ่งแปดห้าไว้นำเนาะค่ะเนาะ กันหนึ่งแปดห้าติดไว้นำเพราะว่าปลิงตัวเดียว ก็ให้ท่านผู้ชมเอาไปพิจารณาเบิ่งค่ะ
ย่างไป
185ตัวกันเนาะป้าแปะเนาะ อายุจักปีล่ะค่ะป้าแปะ
ไผ
ป้าแปะอายุจักปี
สี่สิบเก้าห้าสิบแล้วล่ะคือ เกือบห้าสิบอืม
49 ย่างเข้า 50 เนาะ
เออเออ
ค่ะ
สี่สิบเก้าย่างห้าสิบเนาะ ความฝันของป้าแปะมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
บ่บ่บ่มีละส่ำนี่ละ
ค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณป้าแปะหลายๆค่ะ ที่มาแบ่งปันแนวทางตัวเลขแนวทางความฝันค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ขอบคุณค่
ค่ะ
ขอบคุณค่
ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ะ
สรุปตัวเลขของหน้าแปะเนาะค่ะ หรือว่าป่าแปะค่ะเลขของเพิ่นค่ะเก้าแปดห้าค่ะเก้าแปดห้าเนาะค่ะน้าแปะเพิ่นฝันค่ะ ฝันว่าได้ไปเก็บเห็ดค่ะ แต่ว่ามาทงหน้าเนาะค่ะน้ำก็บ่หลายเพิ่นว่าค่ะ ปีงจับค่ะ ปีงจับขาไปพ่อผู้เฒ่าท่วงค่ะ ว่าปีงจับ ผู้เฒ่าเพิ่นตีเป็นเก้าค่ะ ปีงเป็นแปดเนาะค่ะ มือเป็นห้าค่ะ เก้าแปดห้าเนาะค่ะเลขของนาแปะเพิ่นกันค่ะ ปีงตัวหนึ่งเนาะค่ะ เพิ่นกันหนึ่งแปดห้าค่ะ อายุของนาแปะค่ะสี่สิบเก้าปีย่างเขาห้าสิบปีเนาะค่ะ วันที่หนึ่งกันยายนพศสองพันห้าร้อยหกเจ็ดให้ท่านผู้ชมทางบ้านเอาไปเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะก็อย่าลืมกดติดตามป่าบนคนอีสาน กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจ ให้ป่าบนคนอีสานนำเนเด้อค่ะ ถ้าพระท่านได้กดติดตามป่าบนคนอีสานขอฝากช่องป่าบนคนอีสาน กดติดตามกดไลค์กดแชร์เพื่อสิบ่พลาดแนวทางความฝัน หรือว่าแนวทางตัวเลขค่ะ ป่าบนคนอีสานกสิหามาฝากท่านผู้ชมทางบ้านเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ป่าบนคนอีสานก็มีเพียงเท่านี้คลิปหน้าพอกันใหม่โศกโศกมันมันลำลำด้วยด้วยเฮ่งเฮ่งปังปังกับตัวเลขของหน้าแปะเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ